ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วัน หวยรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุป สิบ สามสิบสี่อาจารย์ดังพี่น้อง ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออกเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้า ครับเลขล่างก็ออก ห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพามาสรุปเบิ่ง นะครับเนาะหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักใส่ๆกันเบิ่ง นะครับจะว่าสิมีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุด ได้รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากของพ่อ พ่อช่างคมนะครับเด้อ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือของพ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับวันที่สิบหกกับมือนี้นะพี่น้องเนาะสิบหกทับสิบทับหกเจ็ดนะครับ ครับพ่อช่างคมให้มา วิ่ง บนล่างนะพี่น้องเด้อศูนย์กับหนึ่ง รัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อ จับคู่ก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับพอแล้วเนี่ยให้ที่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัวกับสี่หนึ่งเจ็ด สามศูนย์เจ็ดนะครับนี่คือของพ่อช่างคม นะครับ อันนี้คือลายมือพ่อมันเขียนให้เองพ่อเตรียมได้ไปถ่ายถ้ำเอา นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวบ่เน้นนะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวเห็นบ่พี่น้องชัดเจนบ่ นะครับงวดที่ผ่านมากะห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าตรงๆเลขเข้าล่าง ครับงวดนี้ให้พี่น้องเลขในตารางเนาะแปดหนึ่งเก้า สี่สองศูนย์ บนล่างหนึ่งกับเก้าเด่นที่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ก็มีเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัวก็ตามนี้ นะครับคอยเข้าปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว และที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านพี่น้อง ครับหวยซองเงินล้านบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสี่ ระวังนะพี่น้องเด้อ ระวังหนึ่งสี่สี่หนึ่งนำนะครับ ครับเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ก็มีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนำนะพี่น้องเนาะ ครับระวังหนึ่งสี่สี่หนึ่งพอเตรียมขอเน้นย้ำเพราะว่าหวยซองเงินล้านนี่เคยมานำกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ครับเซียนขาดปัดบน แปดหนึ่งสองเก้า สองแปดหนึ่ง หกสองเก้าเลขสามตัวพี่น้องส่วนเลขล่างวิ่งสามตัวเดียว สามห้าสามแปดครับพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่บ้านดุงนะพี่น้องเด้อ ครับปู่บ้านดุงบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสี่ ครับ เก้ากับสี่ก็มีเก้าแปดเก้าสี่เก้าศูนย์ลองสี่แปดสี่หกสี่ศูนย์กันเบิ้ลหกหก เก้าเก้านะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูบ้านดุงคอยเข่าคอยแตกเด้อปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอรอพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับ สิบหกตุลาคมรัฐบาลไทยเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับหก ครับมีหนึ่งสองหนึ่งสี่หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดได้อพี่น้องเด้อ ครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับเบิ่งไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหาน รัฐบาลไทยอหนองหานนะพี่น้องเนาะบนล่างนะพี่น้องเด้อ เด่นเก้าสองเก้าสี่รองหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับ นี่คือห้องอาจารย์เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายได้พี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งโลดห้ากับแปดเน้นที่ห้าพี่น้องหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าตัวเน้น มีแปดห้าหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดแปดพร้อมนะพี่น้อง เอา แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ กับรัฐบาลไทยนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเซียนหนองคายนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสี่เน้นที่สี่ ครับสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหก ครับเลขสามตัวกับหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เอามักชอบแต่ได้กับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตก ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อตีนะพี่น้องเด้อ ครับเลขพ่อตีนะครับเนาะ ครับ บนวิ่งสามตัวเดียวพี่น้องสามศูนย์สามห้าเน้นสามห้า ส่วนเลขสามตัวกับแปดสามศูนย์เก้าสามห้าเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างครับแปดตัวเดียว แปดห้าแปดหกแปดแปดลองเก้าสี่เน้นหกแปดเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับ เตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อตีเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหมอธรรมเด้อพี่น้องเด้อพ่อหมอธรรมที่พ่อแต้มไปนั่งเอากังเว้นนะครับบน แปดสี่สองล่างศูนย์หนึ่งแค่นี้นะครับพี่น้องเลขบ่หลายหาง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มเอาเลขล่างนะครับ เลขล่างชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ ครับ นี่ครับ หลักสิบสองสามสี่หลักหน่วยเจ็ดกับเก้าแต่พอแต้มมักส่วนโตคือเก้าได้พี่น้องเด้อ ชุดเต็มๆกับสองเจ็ดสองเก้าสามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าหกชุดตรงๆนะครับ เอานี่ชุดสรุปพี่น้อง ครับพอแต้มสรุปให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ บนสี่กับเจ็ด พอแต้มมักส่วนตัวคือสี่พี่น้องสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หก เน้นสี่หนึ่ง ครับหกสี่หนึ่งหกสี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อเลขสามตัว ครับส่วนเลขล่าง เจ็ดกับเก้าครับมีเจ็ดสาม สามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าสี่เก้าพอแต้มมักส่วนตัวคือสี่เจ็ดกับสามเก้าได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าสามเจ็ดก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวจะมาออกตัวเก่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบแต่เดียวก็จะลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อาพอแต้มขอเน้นย้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกับพ่อแต้มอีก หลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะสามโมงสี่โมงแลง ครับพอๆกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม